วินัยทางการเงินไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข อ่านกันไม่ผิดหรอกค่ะ วินัยทางการเงินคือการรู้จักตัวเอง และเลือกใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย แล้วเราจะเริ่มต้นกันยังไง มาดูกันค่ะ วินัยทางการเงิน จุดเริ่มต้นของชีวิตที่มั่นคง ใครว่าการเงินเป็นเรื่องไกลตัว จริงๆ แล้วมันคือ เรื่องของเวลาและวินัยที่เราสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ 4 แนวคิดสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณได้ทันที 1. เริ่มต้นเร็วได้เปรียบ การออมเงินไม่ได้ทำให้เรารวย มันคือต้องเอาเงินออมไปลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำในระยะยาว สามารถสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงได้ 2. รู้จักจุดอ่อนของตนเอง ทุกคนมีจุดอ่อนในการใช้จ่าย การระบุและทำความเข้าใจจุดอ่อนของตนเอง เช่น การใช้เงินกับงานอดิเรกบางประเภท จะช่วยให้สามารถจัดการเงินได้ดีขึ้น ข้ออ้างในการใช้จ่าย การใช้ชีวิตในปัจจุบัน และไม่สามารถกลับไปอายุเท่านี้ได้อีกแล้ว เป็นข้ออ้างที่น่ากลัวที่นำไปสู่การใช้จ่ายเกินตัว 3. วางแผนภาษีและประกันภัย การเข้าใจโครงสร้างภาษี และการวางแผนภาษีอย่างถูกต้อง สามารถช่วยประหยัดเงินได้มาก การใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมาย เช่น การลงทุนในกองทุนบางประเภท ที่มีสิทธิประโยชน์ทางภาษี เป็นสิ่งสำคัญ 4. มีเป้าหมายชัดเจน การตั้งเป้าหมาย อยากเกษียณเร็ว และไม่จำเป็นต้องทำงานหนักได้ เป็นเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นแรงผลักดันในการเก็บเงินและลงทุน สรุป การลงทุนในประสบการณ์ แทนสิ่งของ เป็นข้อคิดที่น่าสนใจ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจกับสิ่งที่สร้างคุณค่าทางจิตใจในระยะยาวมากกว่าวัตถุชั่วคราว การเตือนเรื่องจุดอ่อนทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญ เพราะช่วยให้บุคคลสามารถระบุพฤติกรรมการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็นและแก้ไขได้